สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับวันนี้นะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ กับบรรยากาศใน ครึมๆในวันนี้นะครับ อยู่ที่โครงการเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีที่ไปนะครับช่วงนี้
ซุ้มน้ำเงินค่ะซุ้มน้ำเงิน
ซุ้มน้ำเงินนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ก็ตามเคยครับ วันนี้ก็ได้ของฝากจาก
ตามเคย
FC นะครับ ของฝากจาก FC ก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อยู่ข้างในนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ หาอาหารให้ช้างนะครับ
จำเป็น ความจำเป็นความจำเป็นมาก
ใช่ความจำเป็นมากนะครับถ้าไม่มีก็ช้างก็อยากลำบากอยู่นะครับ
แต่ว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะคะกล่องใหญ่มากเลย
ไม่รู้จะเบรกมาไหวหรือเปล่านะครับ
นี่นะคะมีกล่องเล็กด้วยค่ะ
กล่องเล็กก็เนี่ยครับให้ดูก่อนแต่อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ
เปิดแล้วนะคะเปิดแล้ว
จากFC ทางนครสวรรค์นะครับนะ นี่ครับส่งมา
พี่วันนะคะ
นะครับส่งมา
คนเดิมนะคะเพิ่มแสงสว่างให้กับ
กับพี่เซมนะครับพี่เซม
พี่แซมนะคะเน้นมากเลยพี่แซมนะคะเพราะว่า
ยังไงก็ขอให้พี่เซมได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น
รถพี่แซมไม่ค่อยสว่าง
แฟนพันธุ์แท้นะครับนี่
แฟนพันธุ์แท้
มาสองหลอดนะครับ บอกว่าหลอดเดียวไม่สว่างซัดมาสองหลอดเลยนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณไปทาง
<laughs>
FC หรือพี่วันนะครับ ทางนครสวรรค์เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ให้ ทำอะไรก็
กิจการรุ่งเรือง
รุ่งเรืองแสงสว่างเจิดจ้านะครับ
เหมือนแสงสว่างนี่แหละค่ะเจิดจ้าเนาะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ มีกล่องอีกไหมครับ ก็น่าจะหมดกล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ ว่ากล่องที่ใหญ่ๆ
กล่องชิ้นใหญ่แต่ว่ามีความจำเป็นมาก
มันคืออะไรนะครับ
ในซุ้มของเรา เพราะว่าเมื่อวานเราเนาะ
โอ้เมื่อวานนะครั้บ
โอ ย
สมบุกสมบันมากนะครับโอ้
เกือบไม่รอดเลยค่ะเมื่อวานนี้
แล้วก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ครับเมื่อวาน
คือแบบนี้แล้วก็ แถมโอ้โห
แล้วก็ ยังมีปัญหาเรื่องในอุปกรณ์
ช้างเราเกือบ ก็ยังต้องเอาไปซ่อมอยู่ใช่ไหม
ซ่อมอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ
ไปดูกันนะคะ
ว่าข้างในนะมันจะสวยหรู
ดูดี
สวยงาม ดูดีมีระดับหรือเปล่านะครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าขาดเครื่องนี้นี่ช้างเราอดแน่นอน เมื่อวานก็เกือบจะอดกันนะคะเมื่อวานนี้ ดีที่ยังว่าอะไรนะ
บุญเก่ายังมี
บุญเก่ายังมี <laughs> บุญเก่ายังมี
นี่ครับ
มาแล้วทันทันแทนโอ้ โอ้
ยาวสุดเตียงเลยนะครับนี่
โอ้ นี่กล่องอะไรครับดูยาวมากเลย
ยาวสุดเตียงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ว่าข้างใน จะเป็นอะไรนะครับ กล่องยาวขนาดนี้นะครับ
เรามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะ เปิดดูแล้วก็ดูว่าอุปกรณ์มาครบหรือเปล่า
โอ้มาแล้วโอ้
ใครเปิดน้ำไว้ โอ้แม่ตัวลืม
นี่นะครับมา
เปิดเองถามเอง
ดูกันครับว่า มันเป็นอะไรอย่างเนาะนี่เนาะ
โอ้ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วฮะ
โอ
ยาวๆอย่างนี้
้ เจอแล้วครับเจอแล้วของดี
มาจากประเทศอะไรนี่ ภาษาอะไรญี่ปุ่นเหรอ
ลิกระตก
รถมอไซค์หรือเปล่า
ลูกกระตก
ฮอนด้า
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ข้างในมันคืออะไรนะครับ
เอาแฟนเปิดคนละข้าง เปิดละ
โอ้โห
มันคือ
โอ้โหมันคือเครื่อง10 ล้อครับ
เครื่อง10 ล้อ
ส่งมาได้ไงครับอย่างเงี้ยเครื่อง 10 ล้อโอ้โห
เครื่อง 10 ล้อ ไหน
นี่ครับเครื่อง10 ล้อ
แทนแทนโอ้โหไหนอ่ะ
มัน10ล้อจริงๆ
โชว์อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะว่ามีครบหรือเปล่าเพราะว่าจะได้ เห็นพี่วันบอกว่าต้องเช็คดูว่าครบหรือเปล่าจะได้
อันนี้ก็จะน่าจะเป็น เดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับ
ถ้าไม่ครบจะได้แจ้งทางบริษัทเขาได้นะคะ
อันนี้ คือกันนะครับกันกระเด็นนะครับนี่
เอาไว้ข้างนอกเลยเพราะ
มีกันกระเด็นครบครับ
กันกระเด็นหนึ่ง
อันนี้ เป็นแฮนด์นะครับแฮนด์
แฮ
มีสองนะครับ
นสอง
สองข้างนะครับ แฮนด์ครับ ครบนะครับแฮนด์
ครบแฮน
ส่วนอันนี้ก็ เป็น
เป้สะพายอันเนี้ย
เป้สะพายครับ นี่
โอ้แบบอย่างดีเนาะเราไม่เคยได้แบบนี้เลยใช่ไหม เราซื้อเครื่องน่ะ มีแต่สายธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ แบบอลังการมากนะครับไม่รู้เขาใส่แบบไหนเนาะ
แบบรัด
เดี๋ยวค่อยเรียนรู้เอานะครับ
<laughs>
ตอนนี้โอ้
แล้วก็มี โอ้ย
ของคู่มือนะครับ
เขาคู่มือทำไมดีแต่โอ้เขายืมใส่อันโทรศัพท์หน่อยนะเวลา
โอ้ นี่ครับโอ้ อุปกรณ์นะครับ
ใช้เป็นกระเป๋าตังค์ได้เลยนี่
ไม่ได้ครับไว้ใส่อุปกรณ์
เนาะ ไม่มันสวยนี่พอดีเลยนี่
โอ้อันนี้ไว้ผสมน้ำมันนะครับ
เขาชอบแบบนี้เลยนี่ของเขากำลังขาดเลย
แล้วก็ ไว้เติมน้ำมันเครื่อง นี่เป็นคู่มือนะครับครบครับอันนี้ครับ
คู่มือ สรุปว่าอุปกรณ์ครบใบมีดเขามีให้ไหม
ครบครับครบ
มีอยู่นู่น อยู่ในถุง
แบบมีส่วนมากก็อันนี้เป็นแบบธรรมดาครับ
แบบตัดหญ้าแบบ ธรรมดาถ้าเราตัดหญ้าให้ช้างคงไม่ได้ใช่ไหมคะแบบนี้
นี่ครับ เป็นใบตัดนะฮะ ใบตัด นี่ก็ใช้ได้นานพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวเราจะประกอบก่อนมั้ย ประกอบก่อนไหม เราก็ลงเครื่องให้ดูนะคะ
จะใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับตัวนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้
แสดงว่าอุปกรณ์ครบเนาะ
ครบครับครบ
เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ทดสอบเครื่องใหม่กันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ทางเราประกอบเครื่องแล้วนะคะเริ่มประกอบเครื่องแล้ว ใส่อะไรใส่แฮนด์ใส่ที่อะไรนะ เขาเรียกอะไร กำบังนั่นน่ะ
อ๋อ กัดสาก
กันสาดหรอ <laughs> เดี๋ยวใส่แล้วค่อย เติมน้ำมันก็ทดลองนะคะ ว่าเครื่องใหม่นี้ จะแรงดีหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เครื่องเก่าก็ล่อเล่นะคะ
เครื่องเอาไปหาหมออยู่
ไปหาหมออยู่วันนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็แค่ได้ พอแบบว่าได้หญ้าเนาะคันนึง ก็เกือบจะไม่ได้นะคะ โอ้ลุ้นกันอยู่ค่ะรีบตัดมากเลยเมื่อวาน ทั้งก็จะมืดแล้วฝนก็จะตกเครื่องก็จะเสีย
เป็นอะไรที่
เป็นอะไรที่อันนี้มากเลยค่ะ
perfect มาก
วันนี้ก็เลยได้มาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่วันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองเครื่องก่อนค่ะ สรุปว่า คุณประกอบเครื่องเสร็จยังคะ อันนี้เราถ่ายทำตั้งนานแล้วนะคะ ประกอบเครื่องอ่ะ ยังไม่เสร็จสักที ไม่ลงตัวนะ
ประกอบเครื่องเสร็จแล้วครับประกอบเครื่อง
ประกอบเครื่องเสร็จแล้วแต่ใบไม่เห็นคุณใส่เลย ใบยังไม่ใส่
ใบใส่ด้วย
แต่ว่าคุณใส่ไปแล้วเป็นยังไง
ผมไม่ถนัดนะครับขี้ซ้ายครับ
โอ้คุณซ้ายใช่ไหมแต่เครื่องเขานะคะเขามีสายอะไรมานี่
ครับ ซ้ายให้อย่างดีครับ
สายสะพายมา นี่สายสะพายอย่างดีนะคะ แต่ว่าใส่ไปแล้ว
ตัดไม่เป็น
มันไม่ใช่ใช่ไหม
ครับมันไปไม่ได้ครับ
โอ้ก็เลยต้องไทยประดิษฐ์เองอีกนะคะดู
เครื่องใหม่ครับ
เครื่องใหม่แต่ว่ามาประดิษฐ์สายใส่เองเพราะว่าสายที่เขาให้มา ไม่ถนัด
เพราะว่าถ้าด้านขวาก็มันก็คนก็พอดีแหละครับ
ต้อง เรา แต่ว่าคุณด้านซ้ายก็เลยไม่ถนัดทางที่เขากำหนดให้
ใช่ครับ เกิดมาไม่เหมือนเพื่อนครับ
<laughs> ก็เลยต้อง เย็บสายใหม่เองค่ะดู ต้องยกให้เขาค่ะเรื่องประดิษฐ์ประดอยเรื่องออกแบบนะคะ รอลองเครื่องอีกครั้งค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีฝนตกนะคะ แต่ว่าไม่แรงค่ะตกพอโปรยๆพอแต่เปียก แฉะๆนะคะ รอเครื่องเราต่อว่า <laughs> ยังไม่ได้ลองสตาร์ทยังไม่ได้อะไรนะคะนี่แค่ลองแค่สายนะคะนี่ รอกันก่อนค่ะตอนนี้หลังจากที่เราก็ ประกอบเครื่อง เย็บอะไรนะสายคาดนั้นนะคะ นี่ มาลองแล้วนะคะลองเครื่องแล้ว นู่นตรงพี่แซมก็คือร่อนแล้วนะคะนู่นร่อนให้พี่แซมก่อนเพื่อนเลย โอ้แฉะดินแฉะ เนี่ย เพราะว่าเชือกที่สายสะพายเนาะ มาพร้อมกับเครื่องนะคะ ก็จะคนละข้างกับควานเล็กนะเพราะว่า ควานเล็กของเราอีซ้ายกับอีซ้าย ก็เลยต้องมาเย็บสายสะพายเอง อ๋อผ่านค่ะ นิ่มมาก เครื่องใหม่นะคะ ใช้ไรก็เก่า ของพี่แซมก็ ร่อนสะอาดแล้วนะคะ นี่ โอ้ มาลองในซุ้มเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่วันนะคะFC จากนครสวรรค์นะคะ นี่ส่งเครื่องตัดหญ้ามาให้กับซุ้ม น้ำเงินของเรานะคะ ขอให้พี่วันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองนะคะ พี่แซมขอบคุณครับหน่อยเร็ว ครับพี่วันหน่อยเร็วครับ ครับครับอีกครับก่อน ครับเร็ว อีกครั้งครับ ครับอีก ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้าเครื่องใหม่นะคะ ทางในซุ้มของเราก็จะไม่อดแล้วนะคะ เมื่อวานก็ แบบบุดวิดมากเลย วันนี้ก็ได้เครื่องมาใหม่แล้วต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ